ไม่ธรรมดาชายมีเมีย 20 ลูก 104 คน เผยเชื่อคำของพ่อ ต้องสร้างตระกูลให้ใหญ่ แถมเมียแต่ละคนไม่เคยอิจฉากันอีกด้วยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ฮือฮาไม่น้อยค่ะ เมื่อ MC เอเนสโต มูอินนูชิ คาปิงกา ชายหนุ่มจากแทนซาเนีย ให้สัมภาษณ์กับ Afrimax เปิดเผยเรื่องราวชีวิตที่น่าทึ่งว่ามีครอบครัวขนาดใหญ่ประกอบด้วยภรรยา 20 คน ลูก 104 คน และหลาน 144 คน คาปิงกาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการสร้างครอบครัวใหญ่ว่ามาจากคำพูดของพ่อ ซึ่งท่านเคยบอกว่าตระกูลของพวกเขาเล็กเกินไป จึงสนับสนุนให้เขาขยายตระกูลออกไป พ่อบอกผมว่าตระกูลของเรามีขนาดเล็กพ่ออยากให้ผมขยายตระกูลออกไป ตอนนั้นผมยังเป็นหนุ่มเพิ่งแต่งงานกับภรรยาคนแรกในปี 1961 ลูกคนแรกของผมเกิดในปี 1962 แต่พ่อบอกว่าภรรยาคนเดียวไม่พอ ครอบครัวของเราต้องเติบโต และผมก็เชื่อฟังท่าน หลังจากมีการพูดคุยกันเขารีบแต่งงานสร้างครอบครัวกับภรรยา 5 คนในเวลาเพียงไม่กี่ปี จากนั้นเขาก็ขยายครอบครัวไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็มีภรรยาทั้งหมด 20 คน ซึ่งมีภรรยา 7 คนเป็นพี่น้องกัน อย่างไรก็ตามพวกเธอไม่ได้อยู่กับเขาทุกคน บางคนก็เสียชีวิต บางคนก็หายออกไปจากชีวิตของเขา จนทำให้ปัจจุบันเขาเหลือภรรยาเพียง 16 คน ที่ยังคงอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน โดยบรรดาภรรยาทั้งหมดเผยว่าพวกเธอไม่ได้รู้สึกอิจฉากัน และทุกคนช่วยกันดูแลเด็กๆทั้งหมดเปรียบเสมือนเป็นลูกของตัวเองพ่อจ่ายค่าสินสอดให้ภรรยา 5 คนของผม เพราะท่านต้องการเห็นตระกูลของเรายืนยาว ที่เหลือผมเพิ่มเอง เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของครอบครัว ผมมีภรรยา 16 ลูก 104 คนและหลาน 144 คน ชีวิตที่นี่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุข ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ